สวัสดีค่ะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหัวข้อที่สี่แล้วนะคะในบทที่แปดนะคะหัวข้อที่สี่นะคะเราจะได้มาเรียนรู้กันในหัวข้อเรื่องของสีนะคะมีผลต่อความรู้สึกของมนุษย์นะคะ การสร้างเว็บไซต์เพื่อการใช้งานในระดับสากลนะคะผู้สร้างจำเป็นจะต้องคำนึงถึงหลักด้านจิตวิทยานะคะและผลกระทบของสีต่ออารมณ์วัยความรู้สึกนึกคิดด้วยนะคะตลอดจนวัฒนธรรมของผู้ใช้งานด้วยนะคะมีการแบ่งสีออกเป็นหกสีพื้นฐานตามวงล้อสีนะคะดังรูปนี้นะคะเราจะเห็นได้ว่านะคะจะมีทั้งหมดกี่สีเอ่ย หกสีด้วยกันนะคะที่เป็นสีหลักนะคะเริ่มตั้งแต่เฉดสีส่วนที่เป็นสีแดงนะคะสีส้ม สีเหลืองสีเขียวนะคะน้ำเงินและม่วงนะคะ การแบ่งกลุ่มสีตามความรู้สึกสามารถแบ่งออกเป็นด้วยกันสามกลุ่มด้วยกันนะคะกลุ่มแรกก็คือนะคะกลุ่มสีที่ให้ความรู้สึกร้อนแรงนะคะหรือว่า warm color นะคะได้แก่กลุ่มของสีแดงนะคะให้ความรู้สึกตื่นเต้นนะคะและมีอำนาจนะคะสีส้มให้ความรู้สึกสร้างสรรค์ความเชื่อมั่นนะคะสีเหลืองให้ความรู้สึกตื่นเต้นและการมองโลกในแง่ดีนะคะ ถัดมากลุ่มสีที่ให้ความรู้สึกเย็นสบายนะคะหรือว่า Cool Color นะคะได้แก่กลุ่มของสีน้ำเงินนะคะสีน้ำเงินเนี่ยจะให้ความรู้สึกถึงความซื่อสัตย์จริงใจนะคะเราจะเห็นได้ว่าพรรคการเมืองส่วนใหญ่ก็จะใช้สีน้ำเงินนะคะเป็นสีหลักของโลโก้ของพรรคนะคะ ถัดมานะคะ สีเขียวนะคะให้ความรู้สึกของสันติภาพความสอดคล้องบูรณภาพนะคะตรงนี้เห็นแล้วสบายใจนั่นเองนะคะช่วยในการผ่อนคลายของสายตาได้ด้วยนะคะถัดมาสีม่วงนะคะให้ความรู้สึกเกี่ยวกับความงดงามนะคะและแรงบันดาลใจนั่นเองนะคะสีม่วงเป็นสีแห่งกษัตริย์นะคะซึ่งเราจะเห็นได้นะคะจากนะคะในอดีตนะคะซึ่งเป็นสีหนึ่งในเครื่องแต่งกายของกษัตริย์นะคะในอดีตนั่นเองนะคะบ่งบอกถึงความมั่งคั่งมั่นคงนั่นเองนะคะถัดมากลุ่มสีถัดมาก็คือกลุ่มสีที่ให้ความรู้สึกเป็นกลางนะคะได้แก่สีขาวนะคะให้ความรู้สึกของความบริสุทธิ์นะคะปราศจากโทษหรือข้อบกพร่องนะคะ สีดำให้ความรู้สึกหยิ่งผยองหรือมีความลับนะคะความมืดนะคะนอกจากนั้นการเพิ่มส่วนผสมของสีเทาลงไปในสีต่างๆนะคะจะช่วยให้เราสร้างความรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นด้วยนะคะ ลักษณะเฉพาะของแต่ละสีตลอดจนผลกระทบด้านการออกแบบนะคะ ดังรายละเอียดต่อไปนี้นะคะ ในหัวข้อ สี่จุดสอง นะคะ ลักษณะของสีต่ออารมณ์มนุษย์นะคะ สีแดงนะคะ มีลักษณะเดียวกับสีของเลือดนะคะ หรือว่าบลัดนั่นเองนะคะ หรือสีของเพลิงนะคะ มีความยาวคลื่นที่สายตามนุษย์มองเห็นได้ระหว่าง หกร้อยสิบ ถึง เจ็ดร้อยแปดสิบ นาโนเมตรนะคะ ให้ความรู้สึกเกี่ยวกับความกล้าหาญ กล้าแสดงออก ตื่นเต้น มีชีวิตชีวา ความลุ่มหลงนะคะ หมกมุ่น อันตราย พลังงาน การมองโลกในแง่ดีนะคะ การใช้สีแดงทำให้อัตราการเต้นของหัวใจนั้นเร็วขึ้นนะคะ ความดันโลหิตสูงขึ้นนะคะ เด็กอ่อนและทารกจะสามารถตอบสนองต่อสีแดงได้อย่างรวดเร็วนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าเราจะไม่เห็นฟิตเนสนะคะที่ไหนนะคะ หรือโรงพยาบาลที่ไหนใช้สีแดงเป็นเฉดหลักในการทากำแพงห้องนะคะ หรือว่าตกแต่งเลยนะคะ เพราะจะทำให้นะคะ อัตราการเต้นของหัวใจนั้นเร็วขึ้นนั่นเองนะคะ ร้านอาหารหรือภัตตาคารมักจะใช้สีแดงในการแสดงรายการของสินค้าหรือรูปภาพของอาหารนะคะ เนื่องจากมีส่วนทำให้ผู้อ่านเกิดความรู้สึกหิวนะคะ เรียกน้ำย่อยในกระเพาะกระตุ้นการเผาผลาญในร่างกายอีกด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ ไม่ควรใช้สีแดงในการสื่อถึงความสงบและสันติภาพนะคะ ถัดมาสีเหลืองนะคะ มีลักษณะคล้ายสีของไข่ไก่นั่นเอง สีของมะนาวสุกนะคะ เป็นสีที่อยู่กึ่งกลางระหว่างสีเขียวและสีส้มนะคะ มีความยาวคลื่นที่ตามนุษย์มองเห็นได้ในช่วงระหว่าง ห้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง ห้าร้อยเก้าสิบ นาโนเมตรนะคะ สื่อให้เห็นถึงความอบอุ่น ขลาดกลัว คำเตือน ความน่ากลัว ความสว่างสดใสนะคะ รู้สึกมันดูขัดแย้งกันอยู่ในตัวเองนะคะ อันนี้ก็คืออยู่ที่เราจะเลือกนำไปใช้กับเว็บไซต์ของเราในทิศทางใดนั่นเองนะคะ สีเหลืองเปรียบเสมือนสีของแสงอาทิตย์ที่สาดส่องลงมายังพื้นโลกนะคะ เป็นสีที่นักปรัชญานะคะ หรือว่านักปราชญ์ส่วนใหญ่นะคะ มีความชื่นชอบเป็นพิเศษนั่นเองนะคะ เราจะสังเกตว่านะคะ คณะวิทยาศาสตร์นะคะ ในทุกมหาวิทยาลัยเราจะใช้สีเหลืองนะคะ เป็นสีประจำคณะนั่นเองนะคะ สายตามนุษย์นะคะ จะได้รับรู้สีเหลืองได้ด้วยการใช้พลังงานและการทำงานร่วมกันของประสาทมากกว่าสีอื่นๆนะคะ ถ้าเราใช้สีเหลืองนะคะ หรือมองสีเหลืองมากๆเนี่ย ก็อาจจะทำให้เราเมื่อยล้าสายตาได้นะคะ มีการทดสอบว่าเด็กทารกมักจะส่งเสียงร้องบ่อยครั้งและยาวนานนะคะ กว่านะคะ หากเลี้ยงในห้องที่ทาด้วยสีเหลืองนั่นเองนะคะ ในบ้านพักคนชรานะคะ ห้องสีเหลืองทำให้ผู้ผู้สูงอายุเนี่ยมีความเครียดของระบบประสาทสูงนะคะ เพราะต้องใช้สายตามากนั่นเองนะคะ อาจส่งผลต่อการกระทบต่อการเคลื่อนไหวของร่างกาย อาจจะทำให้เกิดการสั่นได้นะคะ ผู้ที่มีอายุมากขึ้นมีแนวโน้มที่จะไม่ชอบสีเหลืองนะคะ เนื่องจากทำให้รู้สึกกระวนกระวายนั่นเองนะคะ หรือทำให้โกรธง่ายนะคะ ผลทางด้านบวกของสีเหลืองก็คือนะคะ ทำให้เกิดสมาธินะคะ หรือเร่งกระบวนการเผาผลาญในร่างกายได้นะคะ ถัดมานะคะ blue หรือว่าสีฟ้านะคะ เป็นสีที่บริสุทธิ์นะคะ เปรียบเสมือนสีของท้องฟ้าที่ปราศจากเมฆหมอกนะคะ เป็นสีที่อยู่ตรงกลางระหว่างสีเขียวและสีม่วงนั่นเองนะคะ มีความยาวขึ้นที่สายตามองเห็นได้ในช่วงระหว่าง สี่ร้อยห้าสิบ ถึง ห้าร้อย นาโนเมตรนะคะ สื่อให้เห็นถึงความรู้สึกซื่อสัตย์จงรักภักดีนะคะ ความถูกต้องยึดมั่นนะคะ เชื่อถือในความบริสุทธิ์นะคะ ความเศร้านะคะ แล้วนอกจากนั้นในทางกลับกันก็สื่อให้มีความรู้สึกถึงความเศร้าได้ด้วยนะคะ ความทุกข์นะคะ คุณภาพความเป็นที่หนึ่งนะคะ ความรับผิดชอบ ความเชื่อถือและความมั่นคงในความรักนะคะ สีน้ำเงินถูกใช้งานในด้านการให้คำแนะนำนะคะ และด้านการศึกษานะคะ เมื่อสายตาได้สัมผัสกับสีน้ำเงินนะคะ สมองจะปล่อยสารเคมีออกมาจำนวนทั้งหมด สิบเอ็ด ชนิดด้วยกันนะคะ ทำให้ร่างกายนะคะ และอารมณ์อยู่ในความสงบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คนเราทำงานมากๆเนี่ยก็มักจะนึกถึงทะเลใช่ไหมคะนะคะ เพราะว่านะคะเมื่อเรามองเห็นทะเลปุ๊บก็จะทำให้เราเนี่ยจิตใจสงบขึ้นเองนะคะ เพราะว่าสมองเนี่ยปล่อยสารเคมีออกมา สิบเอ็ด ชนิดด้วยกันนะคะ ก็จะช่วยให้เราผ่อนคลายได้นะคะ ช่วยลดความกังวลได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังทำให้รู้สึกสดชื่นนะคะ และมีพลังงานเพิ่มขึ้นนะคะ ในห้องยกน้ำหนักของศูนย์สุขภาพส่วนใหญ่นะคะ หรือฟิตเนสเนี่ยนะคะ ถ้าใช้สีน้ำเงินจะทำให้ผู้ออกกำลังกายเนี่ยรู้สึกสดชื่นขึ้นได้นะคะ แล้วก็มีพลังเพิ่มขึ้นนะคะ สีน้ำเงินเป็นสีต้องห้ามสำหรับโรงพยาบาลนะคะ เนื่องจากจะทำให้ผู้ป่วยมีความรู้สึกนะคะ เศร้าแล้วก็เกิดความทุกข์นั่นเองนะคะ ถัดมาสีส้มนะคะ เป็นสีที่อยู่ตรงกลางระหว่างสีเหลืองและสีแดงนะคะ มีความยาวขึ้นที่สายตามองเห็นได้ในช่วงระหว่าง ห้าร้อยเก้าสิบ ถึง หกร้อยสิบ นาโนเมตรนะคะ สื่อให้เห็นถึงความรู้สึกเกี่ยวกับความเชื่อมั่น ความคิดสร้างสรรค์นะคะ การผจญภัย ความรัก ความสนุกสนาน การเข้าสังคมนะคะ คนที่ชอบสังคมเนี่ยมักจะชอบสีส้มนะคะ เป็นสีที่คนส่วนใหญ่ไม่ชอบนะคะ สีนี้นะคะ จะมีใช้เฉพาะในกลุ่มผู้ที่ชอบความสนุกสนานรื่นเริงนะคะ หรือชอบเข้าสังคมเท่านั้นนะคะ ถัดมาสีเขียวนะคะ เป็นสีที่อยู่ตรงกลางระหว่างสีเหลืองและสีน้ำเงินนะคะ มีความยาวขึ้นที่สายตามองเห็นได้ในช่วงระหว่าง ห้าร้อย ถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบ นาโนเมตรนะคะ เป็นสีของธรรมชาตินะคะ เนื่องจากพบได้ในทุ่งหญ้าหรือใบไม้ที่กำลังเจริญเติบโตนั่นเองนะคะ สีของผลไม้ใกล้สุกนะคะ หรือสีของน้ำทะเล สื่อให้ความรู้สึกถึงด้านสุขภาพนะคะ รักธรรมชาติการกำเนิดใหม่นะคะ หรือสร้างขึ้นมาใหม่ การปรองดอง รื่นรม มีชีวิตชีวา ความเป็นมิตรและความสดใสนะคะ สีนี้เป็นสีที่เหมาะสำหรับนะคะสิ่งที่อยู่ในระหว่างการเปลี่ยนแปลงนะคะที่จะเกิดขึ้นนะคะการใช้สีเขียวเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะจะดีมากนะคะแสดงให้เห็นถึงความมีอิทธิพลและอำนาจในการใช้เงินนั่นเองนะคะ ในประเทศจีนการใช้หมวกสีเขียวนะคะเป็นสัญลักษณ์ของผู้ชายที่ภรรยามีชู้นะคะเพราะฉะนั้นคนจีนจะไม่ใส่หมวกสีเขียวนะคะในผู้ชายนะคะเพราะเขามีความเชื่อแบบนั้นนะคะอันนี้เป็นตามประเพณีกับความเชื่อเนาะนะคะถัดมาประเทศอินเดียนะคะแต่ทางกลับกันนะอินเดียเนี่ยมองว่าสีเขียวเนี่ยหมายถึงเงินทองความมั่งคั่งความร่ำรวยการมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะสาวๆอินเดียเนี่ยมักจะห่มสาลีด้วยสีเขียวกันนะคะเพื่อให้บ่งบอกว่าฉันมีฐานะนะคะการเงินที่ดีนะอะไรแบบนี้นะคะ ทางด้านสิ่งแวดล้อมนะคะการใช้สีเขียวหมายถึงการเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะคะ สีม่วงนะคะ purple นะคะเป็นสีที่มีส่วนประกอบของสีแดงและสีน้ำเงินนะคะเช่นสีของดอกลาเวนเดอร์นะคะสื่อถึงความรู้สึกเกี่ยวกับความจงรักภักดีนะคะสติปัญญาความร่ำรวยความงดงามแรงบันดาลใจความซับซ้อนชนชั้นสูงนะคะเครื่องประดับที่มีราคาแพงความลุ่มหลงบ้าคลั่งนะคะอันนี้ก็เป็นอีกด้านหนึ่งในแง่ลบเนอะความลุ่มหลงบ้าคลั่งนะคะผู้ชายส่วนใหญ่จะไม่ชอบสีม่วงนะคะ ผู้ชายแท้ๆนะคะเขาจะชอบสีม่วงนะคะเพราะสื่อถึงจินตนาการที่ขัดแย้งกับความเป็นจริงนั่นเองนะคะแล้วก็การแต่งเรื่องนะคะถัดมาสีเทานะคะเป็นสีที่อยู่ตรงกลางระหว่างสีขาวกับสีดำนะคะเป็นสีที่มีลักษณะความเป็นกลางนะคะ สื่อถึงความรู้สึกเป็นกลางไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดนะคะความทะเยอทะยานนะคะความคลุมเครือ การบรรลุนิติภาวะความเศร้าโศกเสียใจนะคะเป็นทางเลือกที่ดีของการใช้สีในการตกแต่งสำนักงานนะคะสีเทาเนี่ยนะคะเพราะว่าจะช่วยเพิ่มผลผลิตนะคะและความคิดสร้างสรรค์ในการทำงานกับพนักงานได้นะคะถัดมาสีดำนะคะเป็นสีที่ปราศจากสีปราศจากสีอื่นเลยนะคะและไม่มีแสงสว่างนะคะเธออยู่ที่ไหนเธอก็จะดูดกลืนแสงสีทุกสีเลยนะคะหรือแสงทุกชนิดที่อยู่ใกล้ๆเธอทั้งหมดนะคะสีดำเนี่ยนะคะเป็นสีที่ตรงข้ามกับสีขาวนั่นเองนะคะสื่อความรู้สึกถึงความกลัว ความตายความน่ากลัวความไม่รู้ความลึกลับกลางคืนความมืดนะคะความเศร้าความผิดนะคะความไม่ใช่มนุษย์นะคะปีศาจความกดดันความโศกเศร้าคร่ำครวญการสูญเสียนะคะสีดำ อ่ะในไทยก็จะสื่อถึงงานศพเนาะนะคะแล้วก็อีกทิศทางหนึ่งที่สีดำจะสื่อก็คือภัยพิบัติอันตรายภัยคุกคามนะคะการทำให้เสียเกียรตินะคะความ ไม่ยอมไม่เป็นที่ยอมรับนะคะความไม่ต้องการนะคะให้ความรู้สึกที่แสดงลักษณะของการไม่ขึ้นกับใครนะคะหรือไม่มีความสัมพันธ์กับสิ่งใดนั่นเองนะคะมีลักษณะเป็นกลางนะคะเป็นทางการนะคะ แสดงถึงอำนาจหน้าที่ในการปฏิบัติงานนั่นเองนะคะแสดงภารกิจที่นอกเหนือจากภารกิจงานประจำนะคะ ถัดมาสีขาวนะคะเป็นสีที่ปราศจากสีใดเจือปนเลยตรงข้ามกับสีดำนะคะการใช้พื้นผิวสีขาวจะช่วยทำให้แสงสีอื่นมีความเด่นชัดมากขึ้นนะคะเป็นลักษณะคล้ายสีของหิมะตกใหม่นะคะน้ำแข็งน้ำนมวิญญาณนะคะเป็นสีที่สามารถใช้ได้ควบคู่กับทุกสีเลยนะคะที่เราจะมาจับแมทชิ่งกันในการออกแบบนะคะโดยไม่ทำให้นัยสำคัญของสีอื่นเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะคะ สื่อถึงความบริสุทธิ์ไร้เดียงสานะคะลักษณะดั้งเดิมนะคะปราศจากข้อผิดพลาดความยุติธรรมนะคะอนุรักษ์นิยมนะคะความว่างเปล่าความโปร่งใสเกียรติยศความเกี่ยวพันนะคะโชคดีนะคะลักษณะที่ไม่มีอันตรายนั่นเองนะคะ สีขาวเนี่ยตามประเพณีแล้วและความเชื่อของหลายเชื้อชาติเนี่ยนะคะอย่างประเทศจีนนะคะอินเดียนะคะเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยนะคะเขาจะถือว่าสีขาวเนี่ยเป็นสีต้องห้ามในงานแต่งงานเลยนะคะเพราะสีขาวเนี่ยเป็นสีที่แสดงถึงความสูญเสียโศกเศร้าและใช้ในงานศพเท่านั้นนะคะซึ่งตรงข้ามกับคนไทยนะคะเราจะใช้สีขาวในชุดแต่งงานเนาะนะคะอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อย่างคนไทยเนี่ยถ้าไปงานศพเนี่ยเราก็จะใช้สีดำนะคะเราจะไม่ใช้สีขาวกันนะคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อและประเพณีนะคะต่อมาสีชมพูนะคะเป็นสีที่อยู่ตรงกลางระหว่างสีขาวกับสีแดงนะคะ สื่อถึงลักษณะของผู้หญิงความอ่อนหวานความคิดแรกเริ่มนะคะความคิดที่ต่อต้านสังคมนะคะความรู้สึกมั่งคั่งร่ำรวยนะคะการทาสีลูกกรงนะคะก็มีงานวิจัยนะคะแล้วก็ได้ทำจริงมาแล้วนะคะว่าการทาสีลูกกรงในห้องขังนักโทษเนี่ยนะคะจะสร้างความรู้สึกสงบผ่อนคลายให้นักโทษได้นะคะในโรงพยาบาลได้มีการใช้สีชมพูเป็นส่วนหนึ่งของการบำบัดผู้ป่วยที่มีอาการปวดศีรษะแบบที่ไม่ทราบสาเหตุแน่ชัดนะคะก็จะช่วยให้อาการปวดนั้นเนี่ยนะคะบรรเทาลงได้นะคะสีถัดมานะคะสีน้ำตาลนะคะเกิดจากการผสมสีระหว่างสีเหลืองเข้มกับสีแดงเข้มนะคะเป็นสีที่พบตามธรรมชาติบนพื้นดินนะคะสีน้ำตาลเข้มจะสื่อถึงสีของเปลือกไม้และหนังสัตว์นะคะ สื่อถึงลักษณะธรรมชาติของโลกฝุ่นผงความเกรียมจากการถูกแดดเผานะคะกาแฟนะคะความเข้มแข็งความเศร้าความต้องการที่ไม่สิ้นสุดนั่นเองนะคะการใช้สีน้ำตาลอ่อนแสดงถึงลักษณะของความเป็นของแท้นะคะต้นฉบับนะคะผู้ชายส่วนใหญ่ชอบสีน้ำตาลนะคะเอ่อแต่จริงๆแล้วผู้ชายส่วนใหญ่ก็ชอบอยู่ไม่กี่สีอะค่ะน้ำตาลดำน้ำเงินนะคะมีแค่นี้แหละนะคะ อ่ะนะคะเราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของนะคะความหมายของสีกันไปแล้วนะคะในบทนี้นะคะหรือเนื้อหาของหัวข้อนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันในหัวข้อถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ